บันทึกหลอน นางตานี ค่ำคืนเดือนดับ เป็นคืนที่ความมืดสนิทปกคลุมไปทั่ว แม้แต่แสงดาวก็แทบไม่มี ทำให้เงาของทุกสิ่งดูดำมืดและลึกลับกว่าปกติ สมชายหนุ่มโสดวัย30กว่าๆซึ่งเป็นหลานของลุงมั่น เพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านสวนแห่งนี้ชั่วคราว เขาไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาใด ๆ ทั้งสิ้น ไร้สาระนะลุง ผีตานีอะไรกัน นี่มันปี2000กว่าแล้ว สมชายพูดพลางหัวเราะ ในขณะที่ลุงมั่นกำลังกวาดใบกล้วยแห้งใกล้ก่อ เอ็งอย่าลบหลู่เชียวนะไอ้ชาย ผีตานีท่านงามนัก แต่ท่านก็หวงและดุร้าย หากใครคิดไม่ดี ลุงมั่นเตือนเสียงเครียด สมชายยักไหล่ไม่ได้สนใจ เขายังคงออกไปนั่งเล่นที่ชานเรือน ใกล้กอไผ่ตานีเกือบทุกคืน เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าบริเวณใต้กอไผ่ตานีนั้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ป่า และบางครั้งก็เหมือนมีลมพัดเบาๆ ทั้งที่ลมอื่นสงบนิ่ง คืนนั้นเอง คืนเดือนดับที่มืดมิด สมชายนั่งอยู่คนเดียว จู่ๆเขาก็เห็นร่างเงาตะคุ่มๆภายใต้ใบกล้วยที่แกว่งไหว ร่างนั้นค่อยๆ ปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เป็นหญิงสาวรูปร่างอรชร สวมใส่ชุดสีเขียวอ่อนเหมือนสีของใบตอง กลิ่นหอมแรงขึ้นจนชวนให้เคลิบเคลิ้ม ใบหน้าของนางงามหมดจดราวกับนางในวรรณคดี ดวงตากลมโตเป็นประกายภายใต้ความมืด แต่ที่น่าขนลุกคือ ร่างของนางลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย สมชายที่เคยประกาศว่าไม่กลัวผีถึงกับตัวแข็งทื่อพูดอะไรไม่ออก ท่าน ท่านคือ สมชายพยายามเปล่งเสียง หญิงสาวในชุดเขียวแย้มยิ้มหวานหยด แต่แววตาของนางกลับมีความเศร้าสร้อยและเยือกเย็นแฝงอยู่ ฉันคือนาฏนรี เจ้าของที่แห่งนี้ เสียงของนางแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบของสายลม นางก้าวเข้ามาใกล้สมชายอย่างช้าๆ การเคลื่อนไหวของนางนุ่มนวล แต่ทุกย่างก้าวกลับทำให้สมชายรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับเขาไว้กับที่ สมชายเห็นแล้วว่านางไม่มีขา คุณปู่ของเจ้า ท่านดูแลกอไผ่นี้ด้วยความเคารพ ฉันจึงคุ้มครองบ้านนี้มานาน นาฏดารีพูดต่อ พลางยื่นมือขาวผ่องที่เย็นเฉียบมาสัมผัสที่แขนของสมชาย สมชายรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ความเย็นยะเยือกแล่นเข้าสู่ไขสันหลัง เขาพยายามดึงแขนออก แต่ทำไม่ได้ แต่เจ้า เจ้ากลับลบหลู่ความเชื่อนี้ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว และแววตาที่เคยเศร้าสร้อยก็